สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้ผมนำพระปิดตา หลวงพ่อดีวัดบ้านยางถือว่าเป็นพระสุดยอดอีกเหมือนกันนะครับ เป็นหนึ่งใน ในห้า ของเนื้อเมฆพัดอีกเช่นกันครับ ว่ามาดูกันนะครับว่าความสวยงามองค์จริงนั้นเป็นอย่างไรนะครับของแท้เป็นอย่างนี้นะครับเป็นของเก่าเก็บนะครับผมจึงนำมาโชว์ให้ชมนะครับ ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นก้านจานยันไหมครับ มีความสวยงามอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่คือการแต่ง การแต่งของช่างนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับการหล่อต้องเป็นหล่อธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ และการจานนี่จานหมดเลยนะครับตรงหูนี่ก็จานนะครับ พระปิดตานี่เขาปิดหมดเลยนะครับปิดหูปิด ปิดทั้งหมดเลยครับปิดห้าทวารเลยครับ หูปิดตาปิดก้น คือประเภทพระปิดตานะครับ สายคงกระพันชาตรีนะครับ ดูนะครับดูการจานนะครับ เนื้อของเมฆพัดจะต้องแห้งประมาณนี้นะครับมีแห้งมีความเก่าประมาณนี้นะครับแต่องค์นี้มีความพิเศษตรงไหนรู้ไหมครับเพราะว่าองค์นี้ไม่ธรรมดานะครับของแท้ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ มี มี รอยแตกเนี่ยจะเห็นเนื้อ เห็นไหมครับเหมือนเนื้อทองเป็นทองคำเล็กๆอยู่ในเนื้อเห็นไหมครับ อย่างโฟกัสดูเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นเกล็ดทองคำเล็กๆอยู่ในเนื้อเนื้อผ้าอย่าง แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับของแท้เป็นแบบนี้นะครับเป็นของที่หายากนะครับตัวจริงต้องเป็นแบบนี้นะครับลักษณะการจานต้องเป็นแบบนี้นะครับ ที่หูเห็นไหมครับมีรอยจานแบบนี้นะครับ มีรอยจานเหมือนกันหมดเลยครับ จาน ทั้งหมดเลยครับ เห็นไหมครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดีวัดบ้านยางถือว่าสุดยอดมากของพระปิดตานะครับ สุดยอดมากของพระสายปิดตาเนื้อเมฆพัดอีกเช่นกันนะครับขนาดพระขนาดพระประมาณนี้นะครับองค์จริงเป็นขนาดประมาณนี้นะครับ ของแท้เขาเก็บต้องประมาณนี้นะครับต้องแห้งอย่างนี้นะครับแห้งเนื้อจะต้องแห้งแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นพระปิดตาวัด หลวงพ่อดีวัดบ้านยางนะครับเป็นของเก่าเก็บนะครับ จึงนำมาให้ชมกันนะครับมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับของแท้แบบนี้ มีเกล็ดทองคำอย่างนี้มันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับนี่ตัวจริงนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะพระอุ้ย หล่นมามีแตกนะครับพระพระเนื้อเมฆพัดเนี่ยนะฮะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอันนี้ผม ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับขนาดพระก็พอๆกับเหรียญบาทนี่แหละครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ